สวัสดีครับเด็กๆนะครับ คลิปวิดีโอต่อไปนี้เป็นคลิปวิดีโอการเรียนการสอนในวิชาศิลปะนะครับ จากที่เราได้ชมคลิปวิดีโอมาหลายๆสัปดาห์แล้วนะครับ สัปดาห์นี้นะครับครูตั้มขออทบทวนนิดนึงนะครับ ทบทวนเกี่ยวกับเรื่องอทั้งสองทั้งสองอันนี้นะคือก็คือ หนึ่งเรื่อง วงจรสีนะครับวงจรสีก็จะมีอย่างที่เราเคยคุยกันไปแล้วก็คือจะมี แม่สีก็คือสีเหลืองแดงน้ำเงินนะครับสีขั้นที่หนึ่งนะครับสีขั้นที่สองก็จะมีส้มเขียวม่วงนะครับก็คือสีขั้นที่สอง แล้วก็อาจจะมีสีที่เพิ่มมาก็คือจะเป็นสี น้ำเงินเขียวนะครับแล้วก็จะเป็นเหลืองเขียวนะหรือไม่อาจจะเป็นน้ำเงินม่วงหรือว่าจะเป็นแดงม่วงนะครับหรือว่าจะเป็นสีแดงส้มนะครับหรือว่าจะเป็นเหลืองส้มนะอันนี้ก็คือสีขั้นที่สามนะจากเรา เข้าใจกันคร่าวๆแล้วจากการดูคลิปวิดีโอนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือวรรณะของสีนะวรรณะของสีก็ มันมันมีอยู่สองวรรณะอย่างที่นักเรียนเข้าใจก็คือ ว่าวรรณะร้อนนะหรือว่าเรียกอย่างว่าวรรณะอุ่นแล้วก็อีกอันนึงก็คือวรรณะเย็นนะครับ สองอันนี้จะเรียกจะเรียกอ่ามันมีเรียกได้หลายอย่างก็คือสีโทนร้อนสีโทนเย็นหรือว่าวรรณะร้อนวรรณะเย็นอะไรพวกนี้แต่ ความหมายของมันก็คือเหมือนกันคือจะสีทั้งหมดจะมีทั้งหมดประมาณโดยคร่าวๆประมาณสิบสองสี นะครับก็จะมีสีโทนร้อนก็ได้แก่เหลือง ส้มแดงม่วงนะหรือไม่ก็อาจจะเรียกเป็นยิบย่อยไปก็คือเป็น เหลืองส้ม นะครับอาจจะเป็นแดงส้มนะครับหรือว่าจะเป็นแดงม่วงหรือว่าจะเป็นม่วงอะไรพวกนี้นะครับ หรือโทนเย็นก็อาจจะเป็นเหลืองเขียวนะครับอาจจะเป็น น้ำเงินเขียวนะหรือว่าเป็นน้ำเงินม่วงหรือว่าเป็นม่วงนั่นเอง จากที่เรียนมาแล้วก็คือเราจะเห็นได้ว่า สีโทน ร้อนแล้วก็โทนเย็นเนี่ยมันจะมีสีอยู่สองสีที่เราเห็นอยู่ว่ามันอยู่ได้ทั้งสองวรรณะก็คือเป็นสีเหลืองกับสีม่วงนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นใช้ในวงจรเดียวกันก็จะเป็นสีเรื่องของสีคู่ตรงข้ามด้วยนะครับสีคู่ตรงข้ามก็จะอย่างเช่นง่ายๆเลยก็คือเหลืองตรงข้ามกับม่วงนะครับ น้ำเงินตรงข้ามกับส้มนะแดงตรงข้ามกับเขียวอะไรพวกนี้ก็จะเป็นสีคู่ตรงข้ามนะครับเดี๋ยวต่อๆไปก็อาจจะมีคลิปวิดีโอต่อๆไปที่ ที่ดูแล้ว ครูตั้มคิดว่าเห็นมันว่ามันเป็นประโยชน์กับนักเรียนครูตั้มก็จะเอามาให้ดูนะครับ ส่วนสัปดาห์นี้นะที่ทบทวนให้ฟังสองอย่างสามอย่างนี้ก็คืออยากจะ ขอสั่งงานเด็กๆหน่อยละกันนะครับสั่งงานในที่นี้ก็คือไม่ไม่เป็นงานที่มันยากเกินไปนะครับ ออย่างที่ตอนที่เราเปิดเทอมไม่ไม่ใช่เปิดเทอมตอนที่เรามารับหนังสือแล้วก็รับนมไปนะที่เด็กๆมารับหนังสือรับนมไปมันจะมีสมุดวาดเขียน สมุดวาดเขียนมีอยู่หนึ่งเล่มนะ ถ้าเกิดว่าเป็น เป็นป ห้า ป หกเนี่ยเขาจะได้เล่มใหญ่ก็คือสมุดวาดเขียนเล่มใหญ่ถ้าป สี่ หนูจะได้เป็นสมุดเขียนวาดเขียนเล่มเล็ก นะอันนี้ไม่ต้องซีเรียสขอให้หนูทำนะวันนี้ก็คือ สมมุติว่าเรามีกระดาษ มีกระดาษ เอ สี่ อยู่หนึ่งแผ่นนะหนึ่งแผ่นขาวๆนี่เลยนะให้หนูตีกรอบหนึ่งเซนติเมตรอย่างที่เราเคยเรียนด้วยกันหนึ่งเซนติเมตรเมื่อตีเสร็จแล้วจะได้รูปภาพแบบนี้ เห็นไหมครับ เป็นรูปภาพเป็นรูปแบบนี้คือมีกรอบนะครับให้นักเรียนตีกรอบนะแล้ววันนี้นะขอเก็บคะแนนนิดนึงก็คือ ให้หนูเขียนนะด้านบนให้เขียนเรื่อง รูปภาพเรื่องอะไรให้หนูเขียนไป ด้านล่าง ให้เขียนชื่อแล้วก็ชั้นแล้วก็เลขที่นะครับ ทำใส่กระดาษ เอ สี่ นะหรือว่าทำใส่ในสมุดวาดเขียนที่ที่ครูตั้มให้ไปก็ได้ที่แจกไปก็ได้นะครับแล้วให้หนูวาดภาพวันนี้ก็คือให้วาดภาพตามจินตนาการที่หนูได้ชมคลิปวิดีโอไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องวรรณะของสีระยะของภาพหรือว่าสีโทนร้อนโทนเย็นหรือว่าจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นลักษณะต่างๆของรูปร่างลักษณะของไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของที่ใกล้ตัวเรานะครับวันนี้ให้หนูเป็นการวาดภาพตามจินตนาการละกันนะภาพตามจินตนาการของเราก็คือให้หนูวาดอะไรก็ได้นะแล้วก็ใช้ ดินสอ นะดินสอนี้วาดร่างภาพลงไปก่อนอย่างที่เราเคยเรียนกัน แล้วก็ระบายด้วยสีไม้สีไม้ที่ สีไม้ที่ครูตั้ม แจกไปแล้วเหมือนกันนะครับพร้อมหนังสือ นะครับเพราะฉะนั้น ทุกคนมีสมุดวาดเขียนนะมีสี วันนี้นะทำงานส่งให้ครูตั้มหน่อยหนึ่งชิ้นนะงาน งานหนึ่งชิ้นนะครับก็คือให้วาดภาพตามจินตนาการนะครับอ่ะทีนี้เรามาพูดถึงวาดภาพตามจินตนาการนะครับ ภาพตามจินตนาการอ่ะ อ่าบางคนอาจจะคิดว่า อ่ามันเป็นภาพที่จะวาดอะไรก็ได้ หรือว่าเป็นสิ่งของใกล้ตัว หรือว่าจะเป็น อ่าสิ่งของที่เราอ่าอยากจะ อยากจะให้มันอยู่ในภาพของเรานะ เพราะฉะนั้นภาพตามจินตนาการเนี่ยไม่จำกัดว่าหนูจะต้องวาดคนวาดสัตว์วาดอะไรก็ได้ ให้หนูวาดเป็นสีสันขึ้นมาเฉยๆก็ได้ นะ อันนี้ตัวอย่างเช่น วงจรสีนี้ก็เป็นภาพวาดตามจินตนาการเหมือนกันนะ หนูจะเห็นว่าเราไม่เคยไปเจอวงจรสีเนี้ยในในธรรมชาติหรอก มันก็เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นภาพวาดตามจินตนาการได้เหมือนกัน แต่สิ่งที่เราจะวาดนี้ก็คือ ให้หนูวาดเรื่อง ที่หนูสนใจละกันนะ สนใจเกี่ยวกับรูปภาพอะไรหนูก็วาดมาแล้วก็ระบายสีนะ ตั้งชื่อภาพเขียนชื่อชั้นเลขที่ของหนูให้เรียบร้อย แล้วก็วิธีการส่งส่งยังไง ให้ถ่ายรูปนะ แล้วก็ส่งใน Google Form นะของในห้องนะ ถ้าใครไม่สะดวก Google Form ก็ส่งมาที่ไลน์กลุ่มโรงเรียนไลน์กลุ่มห้องของเราก็ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวครูตั้มจะตรวจให้คะแนนนะ งานนี้ ถือว่าเป็นชิ้นที่หนึ่งเก็บคะแนนหน่อยเพราะว่าเรายังไม่มีคะแนนกันเลย นอกจากดูคลิปวิดีโอไปแล้วนะครับ โอเค ถ้าเข้าใจแล้วก็ ลงมือวาดเลยนะครับคำสั่งก็คือให้นักเรียนวาดภาพตามจินตนาการของนักเรียนเองเลยนะครับ พร้อมระบายสีให้สวยงาม โอเค ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวจบไปก่อน อย่าลืมวาดภาพระบายสีให้สวยงามด้วย แล้วก็ส่งมาด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ